พอไปหน่อย
อืม
หาพันสี่หาพันห้าแล้ว
มื้อนั้นนะ ซื้อกุ้งแดงสเปนมาบ่ มันก็จะเอาไปกินเขาโซ่จะไปถ่ายคลิปดิ
ดีใจร้ายบัดกินต้องไปเอาห้า
ที่แรกก็ดีใจครับยุบบ้างว่าโอ้ยคนจะกินแต่ไหนเนาะแต่เราคือโตใหญ่แต่เอามาก มันไม่แย่อ่อยกับตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งทอดปลาเอี่ยอีกว่าย่ายมันน่ะ
ตำบักหุ่งทอดปลาส้มแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้มีแต่เลี้ยว หอมหอมแต่ว่าบ่ทันได้มาติดกินเพราะว่าทางกินแดงเพราะว่า แต่ว่าเรากินแบบคุณแน่เดี๋ยวก็ได้กินกุ้งแดง ลงได้กินเข้าไปข้ามแดงเนาะ เปียงเมื่อวานมันเป็นรสสีดีสีเลย ไอ้แย่อ่อยกินแย่อ่อยก็อยากกินได้หาวใส่มาแต่นี้กินแล้วปุ๊บ เอาล่ะกินรสได้ใหญ่
<laughs>
กินตัวนี้ที่สองเท่านั้นล่ะ มากินหอนน้องกินตำหุ่งกับมากินได้ทิมมาเลยมาเนี่ย
เอา
กินยังกับบ่ลง
มันข้าวอย่างเงี้ย
บอก
แล้วแต่จะกู้มา
แต่เขาก็รีวิวขึ้นมาแสบคักแสบแน่เลยนะ
งะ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 
เขามักเนาะ หัวได้ไหมครับ
หัว ว่าตอนนั้น ลาว่าบ่ถือ ตอนหัวเรามาเสลยว่าขนุนพี่ <laughs> ซี่หัว
อ่ะ
เอซี่มาหัวเราตอนที่ว่ามาเขียบไปว่าขนุนพี่
โอ้ยจีลูก เนาะเขาเริ่มเข้าพอกับเคยขายขนมอบกรอบอยู่
<laughs> พ่อหรือลูกผิดว่าซั่น
พี่น้องกับงงนี่เนาะ
พ่อผิดติลูก
แต่ว่าแต่ว่าทุกคนเกิดว่ามั่นใจด้วยกันนี่นี่
ไผ โอ้บ่มั่นใจว่านี่ มีแต่เจ้าผู้เดียวล่ะพงศกรบ่มั่นใจ
มักจิดามาจากไทยมาไทยลูก
มันไม่รัก ไม่หลัก
ตับว่าพอไปถามซื้อยุคกรุงเทพเพิ่นมาขายก่อนเนาะ สีดาสองโล สีดาสองโลครับ ขันเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือมาขายกับกูอ่ะ
เป็นตัวบาตำตอง
สีดาเขียวสองสองสองขวดหนึ่งนะ
<coughs> ไปซื้อตำต้องนะสิเว้าไทยเอาตำตองหน่อยค่ะ
ตำต้องเอง ไม่เผ็ดนะครับ
เอฟซีถามว่ามันคือหมกมันบ่เอิญมาเขียว่าขนุนนี่เออน้อยนานี่ของแน่เลย
บ่มีทางหมุก หมุกจังไหนผมนางคิดนะครับทุกคนผมคิดว่าลูกผมตัวเบาผิดที่มัน
หัวควรลูกจะมาห้องกาก
ไม่ใช่มาจากความผิดที่เขาให้น้องมาจากไหนครับ พี่ย้อนหลังเลยมั้ง
ไว้ไม่ย้อนหลังจังไดเต็ม ติ๊กต็อก ละมื้อน
เสียงหัวมาเงี้ย ยังหัวปากอ่อยที่แต่สายตาลูกวิแตกก็เลย
โอ้ย เห็นบักอันนี้เลย
เพิ่นถามว่าบักท่านได้บอดบักท่านแปลว่าหยัง
ทัน
ฮะ
เนาะ
บักท่าน
อะไรลูก
ชื่ออะไร
เออพุทธา
ทำไมอีกเลยจ้าเราตอบได้มั้งนะ
พอพอตอบมาได้เลยลูก พักก็ตอบมาได้ดิ ขนาดเรียนมาได้
สวัสดีพี่น้องห้าพันคนค่ะ
อืม
เดี๋ยวมาขอไอ้สดนั่นมันพอดูลูกเอาพี่
เด็ก
เบคแฮม เอาลูกบอลมานั่งอะไรลูกเออ
งั้นต้องเอาเนี่ย
ย้อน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 
อะไรลูก
เอาเนี่ยมานั่งเอา
โอ้ย
ป้าจะเสียนั่นใส่รถบีเอ็มพ่อจะติหนู
เดี๋ยวแม่โยไปให้ดอกลูกเดี๋ยวแม่จะใส่ท้ายกระบะไปให้ดอกค่ำ
เออเออ นี่ล่ะสิมีเวลาเล่นติ
มีเงี้ยสูงเนี่ย
เอา
เงียบ
อืม
พอเห็นอ่ะพอ พอพอว่าเคยมักไปเลยพอมีประวัติกับอัน ฮะพอไปถ่ายเอ็มวีเพลงอ่ะ สีกันบอลบ่อีหล่าเคยเบิ่งบ่ พอเป็นนักมวยบ่
ยังไงอะ
พอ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 เป็นนักมวย
เพลงยังไงอะ
เพลงสีกันบอ
เออ
ของแม่แม่มดแดงไหมลูก ดังๆอะนะ พอไปเรียนสมมวยอยู่สองมือขาพอซ้ำเบิดนี่น้ำน้ำมันหนาแข้งนี่ซ้ำเบิด บัดนี้คนข้าจอลงในเอ็มวีสองวิ
เฉียดไหล
สองวิอีหลีนี่ไม่บอกเรียนจะเปิดไว้อยู่นี่สองวิอีหลี
สอง สองสองมือ
สองวิอีหลีนี่ไม่บอกเรียน
มันคือหยัง
เอาสิหนึ่งสองหลับไปเลย เพชรสีกันบอก
มดแดงไหม
แต่เรียนสมมวยยังเบิดมือเบิดเวียนแหมวจะว่านักแข่งคอยซ้ำเบิดไหม อันนั้นกลับไปเรียนที่ภาคมากแล้วครับ
การดูสิบล้าน
อืม ไอสิกันบ่สิสิกันบ่ไอ
อืม ไร
จะลองนับอันซอสที่คอยเป็นนักมวยหนึ่งสองแล้วนะหายเลย นั่นแหละตอนนั้นโฟกอยู่เบิดมือเบิดกระท่าอยู่นั่นแหละ คือมันมาสันเตะบ่คือบ่เป็นจังไง
พุ่น พุ่นอ่ะอย่า อย่าเลยทำใหม่เลย อืมอืมอันนางยืนยืนนั่งอันเดินนะเดินนั่งแบบกันนะ อันหนึ่งสองสาม <laughs> ที่ตลกคือพอ
เอาบ่แพ้แม่
ได้พอค่ะ
พอบ่ พอว่าผ้ากระเป๋ายางมากอะยางเก่งเก่งเก่งมากสิ กำลังโทรหาว่าเสียเอาย่างออกมาเขาจะเอาเห็นถนนไหม
พ่อสอนหนูได้เอ็มวีตอนเหลือเรียกพ่อหนูอยากอยากสิ
พีเอ็มเป็นรอดรถยางรถแตกเป็นเหตุ
เฮ็ดไหมล่ะบ่
ตอนนี้กำลังเลือถนน
งานเขาไม่วะ
เป็นถนนไม่อยู่เลย มานั่งกับปอดนี่แหม่ดู นี่ไหมมานั่งผิด นี่อะไรวะไม่เป็นไร
เอา
โอ้มันกำลังบังเอ็มวี
เอา <laughs>
คนตาเป็นเงาเงา
คิวก็บ่ต้องเขียนยาก
อืม แป้งหนาถ้าตะแป้ง แป้งมาหน่อย
อย่ามันแหล่
คนคนตาเขาตายยังไงก็ลูก คนตาเขาตายยังไง ยังตื่น
แต่เขาย่ำย่ำนอนไม่เขาเนาะ
<laughs>
เอาข่อยคือบ่เศร้ากินบ่ แต่แซ่บตำบักหุ่ง
ใครไปคิดอีกอยู่ที่ไหน ใครเนี่ยเรียกว่าไง
ขอบคุณลงซะ
แต่บอกหุ้งสาวไว้ตำแซ่บเสียบพี่น้องแซ่บครับเสียบเนี่ยแซ่บคักอีหลีผมบอกเลยว่าผู้ใดได้กินฝีมือเล่าหน่อย
นึกว่าพ่อยอมกินได้ละ
แม่น
แม่นบ่ลูก
เท่ากับ
พงศกรมาติดปากอยู่สามมื้อ
เนี่ย มันมันอาจจะบ่ครับมันอาจจะบ่สดก็ได้ครับเพราะว่ามันฟิตอยู่หลายมือมั้งผมคิดว่าเด้
หลายมื้อมันแซ่บ
แบบสดๆมันอาจจะแซ่บก็ได้ ถ้ามีโอกาสจะลองจะเที่ยวอยู่
อืม
ถ้ามีผู้ซื้อให้กินออกมาพี่น้อง
อะไรนะ
อืม
โอ้ยได้
เนี่ยหนึ่งสองสาม อันนี้มาเลย
ลูกคือไปฮอดพุ่นแล้ว
ยาก็น่าหลอน
ย้านไง
นี่มันตกเลยนะลูก ฮัลโหลครับ ฮัลโหลยา เอ่อจำน้อยนี่แหละครับข้ามาแวะไอเอานมมาฝากไอ้เบกอยู่ ข้าไปมาซื้อตุ๊กตา ครับยายนอนก่อนรวดครับครับยายครับ ที่ไหนกินนั่งไม่ได้ลูก
หนูดูนะจ๊ะ หนูว่ากินในแบบนี้จ้ะ
เอาแม่ดูลูก
นอกแก้วไหม
ที่เราที่เราจะมาหวดขาบ่ มาหวดขาไหมลูก ภาษากลางเขาเอิ้นหยัง
ไม่ได้จัก
ใช่ไหม
เอาพอพอภาษาหยังเอา
หวดขา
หัวขาเอาจากเดิม
จบไปเลยล่ะ
เอาแม่ไปยังหัว
ว่าอะไร
มาหัวขา
ไปว่าโง่ไปถามเหนียว
มาหัวขา
<laughs>
มาหวดขา
หัวขาเออคิดออกอยู่
อัน เออ
เดี๋ยวดำหมักพี่พวนเนี่ยมันภาษาไทยเขาเอิ้นหยัง
นี่อย่างวะ
เขาเอินกันนะ
บ้านเขาบ้านหมออื่นเขาไม่ได้เอิ้นผีปวนนี่
เขาเอิ้นหยัง
จ้าเขาจะมีซื้อของมันอยู่หล่ะ
<laughs>
ถาม ถามพี่น้องว่าลูกมันรู้จักบ่
เสียงหัว
ผู้ใดหูบอกผมเลย
พ่อจ๋า อย่าสตาร์ทรถยนต์นะ